บอกข่าวเล่าแจ้งจากท่านพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีจากการได้รับทราบข่าวสารว่ากัญชาถูกปลดล็อกจากบัญชียาเสพติดให้โทษซึ่งจะมีผลวันที่เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นต้นไปตอนนี้ยังถือว่าเป็นยาเสพติดอยู่ปลูกต้นเดียวกับบ่ได้ผู้ที่สนใจปลูกให้รอติดตามรายละเอียดต่อไปเด้อครับ
รู้จริง รู้ลึก รู้ชัด รู้รอบด้าน กับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์พบชาวอุบล วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน รวมทั้งสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทุกๆท่านครับ พบกับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์พบพ่อแม่พี่น้องชาวอุบล วันนี้วันอังคารที่แปดมีนาคมนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เมื่อวานนี้ครับมีการประชุมของจังหวัดที่สำคัญอยู่การประชุมหนึ่งนะครับ นั่นก็คือประชุมคณะกรรมการ ประสานงานการขับเคลื่อนและขยายผล โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ ซึ่งคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยก็ประกอบด้วยหัวหน้าส่วนราชการนะครับ แล้วก็ฝ่ายที่เกี่ยวข้องต่างๆเนี่ย เพื่อติดตามงานอันเนื่องมาจาก พระราชดำริต่างๆนะครับ ซึ่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้านะครับได้ นับตั้งแต่ท่านได้ ทรงครองราชย์ เป็นต้นมาเนี่ยนะครับ พระองค์ท่านก็ได้ประกอบพระราชกรณียกิจต่างๆมากมาย เพื่อที่จะลดความทุกข์ยาก และก็สร้างคุณภาพชีวิตให้กับพระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่าน พระองค์ท่านเสด็จพระราชดำเนิน ไปเยี่ยมเยียนประชาชนในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ชนบทห่างไกลพื้นที่ทุรกันดารต่างๆ ที่อยู่ในภูมิภาคต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาค อีสานภาคใต้นะครับภาค ตะวันออกภาคตะวันตกต่างๆเนี่ย พระองค์ท่านก็เสด็จไปแล้วทั้งสิ้นเลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยด้วยพระองค์ท่าน ทรงต้องการที่จะดูข้อเท็จจริงจากพื้นที่จริงนะครับ แล้วก็ทรงงานโดยสังเกตสำรวจนะครับสภาพภูมิศาสตร์ ต่างๆไปด้วย อย่างที่เราเห็นภาพ ต่างๆอยู่โดยตลอดเลยนะครับว่าพระองค์ท่านทรงเดินบุกป่าฝ่าดง พระหัตถ์ก็ถือแผนที่นะครับ ปากกาคอยขีดเขียนจดข้อมูลต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่ เราได้เห็นอยู่เป็นประจำเป็นเนืองๆเลยนะครับ ก็ถือว่าพระองค์ท่านทรง พระปรีชาสามารถในเรื่องของการอ่านแผนที่แล้วก็การสำรวจภูมิศาสตร์ภูมิประเทศต่างๆนะครับเพื่อที่จะหาแนวทางที่จะแก้ปัญหาความเดือดร้อนต่างๆให้กับประชาชนใน พระองค์ท่านนะครับ จึงก่อให้เกิดสิ่งที่เราเรียกว่าโครงการพระราชดำริเนี่ยครับโดยพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน จน พระองค์ท่านครองราชย์เจ็ดสิบปีเนี่ย มีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเนี่ย สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โครงการด้วยกันทั่วประเทศนะครับ นับตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เป็นต้นมาเลยนะครับ นี่คือสิ่งที่พระองค์ท่าน ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นเลยนะครับ รวมถึงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วยนะครับที่ทรงงานเคียงคู่กันโดยตลอดเลยนะครับ ประเทศไทยใน ในช่วงนั้นนะครับจึงเปรียบเสมือนเป็นห้องทรงงานขนาดใหญ่ของพระองค์ และพระบรมวงศานุวงศ์นะครับไม่ว่าจะเกิดปัญหาเรื่องอะไรเนี่ย พระองค์ท่านก็ทรงช่วยขบคิด แจกแจงวิธีแก้ปัญหาด้วยพระอัจฉริยภาพ โดยแท้เลยนะครับ โดยโครงการพระราชดำริ ที่โดดเด่นแล้วก็เป็นที่รู้จักกัน มากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโครงการฝนหลวงอย่างนี้ครับเป็นต้น โครงการปรับปรุงดินโดยการแกล้งดินเป็นต้นนะครับ การแก้ปัญหาดินเป็นกรดดินเป็นด่างนะครับ แล้วก็ การใช้ ธรรมชาติจัดการกับธรรมชาติต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับก็ถือว่าล้วนแล้วแต่เป็น สิ่งที่พระองค์ท่านทรงค้นคว้าแล้วก็ ทดลองนะครับ ที่พระราชตำหนักนะครับที่วังสวนจิตรลดาเนี่ย ผมก็เคยมีโอกาสเข้าไปเพื่อเข้าเฝ้าในหลายๆพระราชพิธีนะครับ ก็เห็นตรงเห็นทุกคนก็มองเห็นนะครับว่า ในบริเวณพระราชวังเนี่ยล้วนแต่เป็นที่ทดลองเป็นนาข้าวเป็นที่ทดสอบ ทฤษฎีต่างๆของพระองค์ท่านทั้งสิ้นเลยนะครับอันนี้คือเป็นความ พระมหาเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับที่พระองค์ท่านทรงทุ่มเทนะครับพระวรกายทุ่มเท เพื่อที่จะให้ประสบนิกรเนี่ยได้ พ้นทุกข์แล้วก็ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เมื่อพูดถึงโครงการพระราชดำริแล้วนะครับ จริงๆแล้วก็มีอยู่หลายลักษณะนะครับผมขอยกตัวอย่างเพื่อให้เห็น ความแตกต่างสักเล็กน้อยนะครับ โครงการลักษณะแรกเนี่ยคือที่เขาเรียกว่าโครงการ โครงการหลวงนะครับโครงการหลวงนี่ก็คือโครงการที่ พระองค์ท่านทรงดำเนินการพัฒนาแล้วก็ บำรุงรักษาต้นน้ำลำธารที่อยู่บริเวณต้นน้ำเลยนะครับเพื่อบรรเทา ปัญหาต่างๆเช่นอุทกภัยเป็นต้นนะครับ ในการลง ทรงงานในเรื่องนี้เนี่ยก็จึงมีโอกาสที่ไป พัฒนาชาวเขาชาวดอยนะครับให้มีการกินดีอยู่ดีมีการเลิกการปลูกฝิ่นนะครับเลิกการตัดไม้ทำลายป่า เลิกทำไร่เลื่อนลอยนะครับ ของผิดกฎหมายของเถื่อนอาวุธอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ทำให้ชาวเขาชาวดอยเหล่านั้นเนี่ยก็เปลี่ยนมา ปลูกพืชหมุนเวียนนะครับที่พระองค์ท่านทรงทดลองให้ปลูก ที่มี มูลค่าสูงนะครับขนส่งง่าย แล้วก็เลี้ยงสัตว์ไว้บริโภคนะครับรวมถึง ผลผลิตต่างๆแทนการปลูกฝิ่นหรือว่าตัดไม้ทำลายป่า อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นโครงการที่ชาวเขาชาวดอยเขา ก็ต่างมีความจงรักภักดีนะครับแล้วก็เรียกพระองค์ท่านว่าพ่อหลวงนะครับแล้วก็เรียกสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถว่าแม่หลวง ดังนั้นโครงการ ของทั้งสองพระองค์ที่ทำอยู่ในต้นน้ำในพื้นที่สูงเนี่ย เอ่อเขาเลยเรียกกันว่าเป็นโครงการหลวงอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเรียกกันจะมาถึงทุกวันนี้นะครับว่าเป็นโครงการหลวง อีกโครงการหนึ่งก็เป็นโครงการตามพระราชประสงค์นะครับที่เป็นชื่อเรียกนะครับโครงการตามพระราชประสงค์ ก็หมายถึงโครงการที่ทรง ทดลองทดค้นคว้าเป็นการส่วนพระองค์นะครับ ศึกษาโดยใช้พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในการทดลองจนสำเร็จนะครับ และเมื่อทรงแน่พระทัยว่าโครงการนั้นได้ผลดีแล้วเนี่ย จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ทางราชการเนี่ยมารับงาน ในเรื่องนั้นเอาไปดำเนินการต่อไปนะครับอันนี้เรารวมเรียกว่าเป็นโครงการตามพระราชประสงค์นะครับ ส่วนโครงการตามพระราชดำรินะครับที่เราพูดถึงกันบ่อยๆเนี่ยนะครับ โครงการพระราชดำริเนี่ยก็คือเป็นโครงการที่ทรงวางแผนแล้วก็เสนอแนะให้ฝ่ายรัฐฝ่ายภาคราชการเนี่ยนะครับดำเนินการตามแนวที่พระองค์ท่านทรง พระราชดำริก็หมายถึงว่าก็เป็นแนวแนวความคิดของพระองค์ท่านนะครับแล้วก็ร่วมกับหน่วยงาน ซึ่งอาจจะมีทั้งตำรวจทหาร ข้าราชการต่างๆนะครับ ซึ่งรวมเรียกว่าเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งมีกระจายอยู่ใน ทั่วภูมิภาคของประเทศไทยเลยนะครับแล้วก็มีทั้งโครงการระยะสั้นระยะยาวต่างๆซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยนะครับใน สี่พัน เอ่อ สี่พัน กว่าโครงการเนี่ย สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โครงการ ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นโครงการเรื่องของการพัฒนาด้านแหล่งน้ำ เอ่อเพราะถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับกับเรื่องอาชีพนะครับแล้วก็เรื่องการศึกษาอันนี้จะลดหลั่นตามลงมานะครับ เพราะว่าแหล่งน้ำเนี่ยก็ถือว่าน้ำคือชีวิตครับพระองค์ท่านทรง ให้ความสำคัญเรื่องแหล่งน้ำเมื่อมีน้ำแล้วเนี่ยจะเพาะจะปลูกจะทำให้คุณภาพชีวิตเป็นอย่างไรเนี่ย ก็ดีขึ้นทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในโครงการพระราชดำริ สำหรับในจังหวัดอุบลราชธานีของเรานะครับพ่อแม่พี่น้องครับ มีโครงการพระราชดำริโครงการ ตามแนวพระราชดำริอยู่ทั้งสิ้นเนี่ย รวมๆแล้วตัวเลขเจ็ดสิบสองโครงการด้วยกันนะครับ โดยเป็นโครงการแหล่งน้ำซะประมาณสี่สิบสามโครงการ นอกนั้นก็เป็นเรื่องของการศึกษาอาชีพแล้วก็อื่นๆนะครับรวมแล้วเจ็ดสิบสองโครงการด้วยกัน ซึ่ง ในถ้าแยกเป็นโครงการ โดย เป็นพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ย มีอยู่ทั้งสิ้นแปดโครงการนะครับ ในแปดโครงการนี้เนี่ยทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วเจ็ดโครงการครับคงเหลืออยู่อีกหนึ่งโครงการซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกต่อไปนะครับว่าเป็นเหลือโครงการอะไรและทำอะไรอยู่บ้างในขณะนี้ ในลำดับที่สองครับเป็นโครงการ ตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง มีอยู่สามสิบสองโครงการในจังหวัดอุบลนะครับซึ่งแล้วเสร็จทั้งหมดแล้วนะครับทั้งสามสิบสองโครงการ ในลำดับที่สามครับเป็นโครงการของสมเด็จย่านะครับมีอยู่เจ็ดโครงการก็สำเร็จแล้วทั้งเจ็ดโครงการนะครับเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็ได้ดำเนินการใช้ประโยชน์ ได้เต็มประสิทธิภาพแล้วนะครับ แล้วก็ลำดับที่สี่ครับเป็นโครงการของ ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ อยู่สามโครงการซึ่งขณะนี้ก็แล้วเสร็จสองคงเหลืออยู่อีกหนึ่งโครงการนะครับ แล้วก็เป็นโครงการระดับที่ห้าครับสมเด็จของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับยี่สิบโครงการด้วยกันซึ่งก็ดำเนินการแล้วเสร็จทั้งหมดแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นโครงการ ตามแนวพระราชดำริทั้งของห้าพระองค์เนี่ย ขณะนี้ก็ยังมีที่ยังไม่แล้วเสร็จอยู่ประมาณ สองถึงสาม โครงการด้วยกันนะครับซึ่งเป็นโครงการย่อยอยู่ด้วยในนั้นเนี่ยนะครับ ก็เป็นโครงการที่ขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการ โครงการแรกครับเป็นโครงการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ คือโครงการอ่างเก็บน้ำลำห้วยบอนครับที่ตำบลศรีวิเชียรอำเภอน้ำยืนนะครับ ซึ่ง ในสมัยนั้นเนี่ย อดีต ผู้ใหญ่บ้านนะครับตำบลศรีวิเชียรเนี่ย เขาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นู่นแหละครับ อดีตผู้ใหญ่บ้านก็ได้ขอพระราชทาน อ่างเก็บน้ำนะครับเพื่อ ใช้บรรเทา ความเดือดร้อนในเรื่องของน้ำเพื่อการเกษตรน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคด้วยนะครับ ต่อมา หน่วยราชการที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็มีการตรวจสอบสำรวจ และทูลเกล้าถวายเป็น โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าพระองค์ท่านทรงมีพระกรุณาโปรดเกล้านะครับโปรดกระหม่อมรับโครงการนี้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับโดยพระองค์ท่านได้ทรง แน่นอนอย่างยิ่งเลยครับเพราะว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยพระองค์ท่านทรงศึกษาด้วยตัวเองนะครับและทรงเห็นถึงประโยชน์ ทรงจึงทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จากนั้นเองเนี่ย โครงการนี้ก็เริ่ม เตรียมการดำเนินการทั้งการสำรวจออกแบบการขออนุญาตการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมซึ่งต้องทำหลายเรื่องนะครับเพราะว่าพื้นที่นี้เนี่ย จุดที่เหมาะสมในการก่อสร้างเป็นสันอ่างเก็บน้ำเนี่ย ก็อยู่ในทั้งเขต พื้นที่ของป่าสงวนแห่งชาติอยู่ในเขตของพื้นที่ของป่าไม้ถาวรนะครับอยู่ในเขตของอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารแล้วก็อยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าของยอดโดมด้วยนะครับก็ถือว่าเป็น พื้นที่ที่คาบเกี่ยวหลายหลายกฎหมายเลยนะครับซึ่ง ในการเตรียมการในการขออนุญาตขอ เพื่อที่จะให้การก่อสร้างเนี่ยเป็นไปตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องทั้งหมดก็เป็นการเตรียมการกันมาโดยลำดับนะครับ จนกระทั่งวันนี้ครับได้รับงบประมาณในการก่อสร้างแล้วเนี่ย รวมทั้งสิ้นเนี่ยแปดร้อยสี่สิบล้านด้วยกันนะครับเป็นงบแต่ละปีแต่ละปีจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เหลืออีก สองสาม ปีนี่แหละครับเป็นเงินผูกพันเพราะว่าการก่อสร้างก็ต้องใช้เวลาด้วยแล้วก็เงินเนี่ยก็ต้อง แบ่งจ่ายมาในแต่ละเนื้องานในแต่ละปีนะครับก็ตามเนื้องานแต่รวมทั้งสิ้นเนี่ยแปดร้อย สี่สิบ ล้านบาท ขณะนี้เนี่ย ก่อสร้างไปแล้วเนี่ยได้ ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับก็ถือว่ายังน้อยอยู่นะครับเพราะว่าเพิ่งเริ่มการก่อสร้างเมื่อไม่ไม่นานนี้เองนะครับ เนื่องจากการการต้องเตรียมอะไรหลายๆอย่างอย่างที่ผมกราบเรียน ความจุของอ่างเก็บน้ำตัวนี้เนี่ยหกล้านลูกบาศก์เมตรก็ถือว่าเป็นอ่างค่อนข้างขนาดกลางใหญ่ขนาดกลางค่อนข้างไปทางใหญ่เลยนะครับ ก็ ปริมาณน้ำหกล้านเนี่ยก็ สามารถ ช่วยพื้นที่เกษตรได้ถึง ห้าพันห้าร้อย ไร่ด้วยกันในเก้าหมู่บ้านนะครับก็ได้จะได้ใช้ประโยชน์จากน้ำตัวนี้สร้างความชุ่มชื้น กระจายน้ำไปสู่พื้นที่เกษตรนะครับทั้ง ห้าพัน กว่าไร่ แล้วก็รวมถึงการอุปโภคบริโภคด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์ของแหล่งน้ำที่เกิดขึ้นนะครับ คือถ้ามีแหล่งน้ำแล้วเนี่ยก็ถือว่า เป็นสิ่งดีนะครับเพราะว่าก็อย่างที่ผมกราบเรียนครับว่าน้ำคือชีวิตจริงๆนะครับแล้วก็ถ้ามีน้ำเนี่ยทุกอย่างก็ตามมานะครับ อีกโครงการหนึ่งครับที่ยังคงค้างอยู่ ก็คือ โครงการสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าที่บ้านราชเจริญนะครับ อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับแล้วก็พร้อมด้วยระบบส่งน้ำด้วย โครงการนี้ก็เริ่มการก่อสร้างมา จวนจะเสร็จแล้วล่ะครับผมได้สอบถาม ทางสำนักงานชลประทานจังหวัดเนี่ยเขาก็ได้ยืนยันนะครับว่าปีนี้น่าจะแล้วเสร็จได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็เริ่มจ่ายน้ำได้เลย ซึ่งอันนี้ก็มีความสำคัญเพราะว่า แหล่งน้ำเนี่ยก็ถือว่าเป็นแหล่งน้ำที่ต้อง อาศัยจากแหล่งน้ำธรรมชาติที่อาจจะมีระดับที่ต้องต้องใช้สูบขึ้นน้ำขึ้นมานะครับไม่งั้นก็ดึงขึ้นมาเพื่อใช้ประโยชน์ ไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ย การสูบน้ำด้วยไฟฟ้าเนี่ยก็จะทำให้ สามารถดึงน้ำเข้ามาแล้วก็ จ่ายกระจายไปยังพื้นที่ทำการเกษตรได้ในแต่ละฤดูนะครับอันนี้ก็เป็น เป็นอีกโครงการหนึ่ง ส่วนอีกโครงการหนึ่งที่อยู่ ยังไม่ได้ดำเนินการและอยู่ระหว่างการ เตรียมการอยู่นะครับคือโครงการภายใต้การพัฒนาแหล่งน้ำสองฝั่งแม่น้ำชีอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับก็คือโครงการแก้มลิงที่กุดนาแซงครับตำบลหนองบ่ออำเภอเมืองอุบลราชธานีของเรานี่เอง นะครับก็เป็นการ เนื่องจากแม่น้ำชี ทั้งลำน้ำชีเนี่ย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ยพระองค์ท่านทรงศึกษาพื้นภูมิประเทศของแม่น้ำชีนะครับ ก็ปรากฏว่าแม่น้ำชีเนี่ยเป็นแม่น้ำที่เมื่อมีฤดูน้ำหลากเนี่ยน้ำจะไหลเอ่อเข้าท่วมทั้งสองตลิ่งทั้งสองข้าง ทำให้เกิดความเสียหายอุทกภัยต่างๆ แต่พอ เอ่อเริ่มเข้าสู่ฤดูแล้งเนี่ยน้ำก็เหือดหายไปหมดเลยนะครับเพราะว่า ไม่สามารถเก็บน้ำอะไรได้ไว้ไว้ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยการสร้างแก้มลิงขึ้นมาให้ อยู่บริเวณสองข้างของลำน้ำชีให้มากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นการบรรเทา เรื่องของอุทกภัยด้วย แล้วก็เก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งได้ด้วยนะครับจึงเป็นที่มาของ โครงการพัฒนาแหล่งน้ำสองฝั่งแม่น้ำชีเลยนะครับโดยขุดเป็นแก้มลิง โดยใช้กุดใช้หนองน้ำธรรมชาติอยู่เดิมนี่แหละครับเพียงแต่ทำให้มีระบบ จ่ายน้ำหรือระบบนำน้ำเข้าแล้วเก็บกักน้ำไว้ไม่ให้น้ำมัน ระบายทิ้งไปนะครับแล้วก็สามารถเก็บกักน้ำได้ในฤดูที่มีน้ำหลากมาด้วย แล้วก็พื้นที่ก็ ขุดลึกลงไปก็เพื่อที่จะให้เก็บได้มากขึ้นนะครับเป็นแก้มลิงนั่นเองนะครับในสองข้างของลำน้ำชีเลยนะครับซึ่ง ที่กุดนาแซงนี่ก็จะเป็นอีกโครงการหนึ่งซึ่งตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการเตรียมการนะครับเตรียมที่จะสำรวจออกแบบแล้วก็เตรียมการของงบประมาณต่อไปนะครับก็เป็น สามโครงการครับที่ผมนำมาเล่าให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบว่า เป็นโครงการพระราชดำริ สามโครงการที่อยู่ระหว่างการดำเนินการอยู่ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเจ็ดสิบกว่าโครงการเนี่ยก็แล้วเสร็จเกือบทั้งหมดแล้วนะครับแล้วก็ที่เหลือก็อยู่ระหว่างการดำเนินการก็ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นนะครับที่พระองค์ท่าน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าและพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงสืบสานรักษาต่อยอด แล้วก็มีการพัฒนาในเรื่องแหล่งน้ำตามรอยตามแนวทางของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับอันนี้ก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณของ พระสกนิกรคนไทยทั่วทั้งประเทศเลยนะครับที่พระองค์ท่านทรงห่วงใย แล้วก็ทรงเห็นถึงความ จำเป็นความเดือดร้อนต่างๆเนี่ยที่จะต้องมีการพัฒนาสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา จนเป็นที่มาของโครงการตามแนวพระราชดำริ ซึ่งเกิดจากการ ลงไปเยี่ยมเยียนราษฎร ไป รับทรงรับทราบถึงความเดือดร้อน แล้วทรงใช้วิชาความรู้ที่พระองค์ท่านทรงแตกฉาน และทรงพระอัจฉริยภาพเนี่ยในการ มาคิดในการแก้ปัญหาต่างๆนะครับโดย โดยให้กลไกของทางราชการเข้ามาหนุนเสริมนะครับเพื่อที่จะให้มีการแก้ปัญหาได้เร็วขึ้นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญของคนไทยครับพ่อแม่พี่น้องครับบุญของคนไทยที่มี สถาบันพระมหากษัตริย์ที่ทรงงานเพื่อประชาชน ทำเพื่อประชาชนนะครับโดยไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อย แล้วก็ เราทุกคนต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ แล้วก็จะรักษาสืบสานรักษาต่อยอดในเรื่องต่างๆนี้ต่อไปนะครับ ซึ่งคณะกรรมการที่ผมเรียนตั้งแต่ต้นว่าเป็นกรรมการขับเคลื่อนและขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินี้ก็เราก็มีหน้าที่อย่างนี้ครับ ถ้าโครงการของพระองค์ท่านทำแล้วเสร็จแล้วเนี่ยการทำต่อยอดโครงการเหล่านั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการขยายพื้นที่ เกษตรหรือขยายระบบการกระจายน้ำให้มากขึ้นจากแหล่งน้ำที่พระองค์ท่านทรงมีพระราชดำริให้สร้างแล้วเนี่ย การ เพิ่มผลผลิตให้กับเกษตรกรนะครับการพัฒนาคุณภาพ ของ การเกษตรที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นถือว่าเป็นการขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งจังหวัดก็จะได้ดำเนินการต่อไปครับ วันนี้กลับมาเรื่องของโควิดสักนิดหนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับโควิด สิบเก้า วันนี้ ในระดับประเทศนะครับก็ยังทรงๆอยู่นะครับ รวมทั้ง เอ ที เค ทั้ง ซี พี ซี อาร์ เนี่ย ก็คือเกือบเกือบสี่ สี่หมื่นกว่านะครับ สี่หมื่นห้าพัน คน ในขณะที่ยืนยันผู้ป่วยยืนยันนี่ก็คือ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับอันนี้ก็เป็นระดับประเทศนะครับ แล้วก็ในขณะนี้ในต่างประเทศนะครับประเทศใกล้ๆบ้านเรานะครับเกาหลีใต้กับเวียดนามเนี่ย กำลังระบาดหนักเลยนะครับเกาหลีใต้เนี่ยมีคนป่วยวันหนึ่ง สองแสนสี่หมื่น คนครับหนึ่งวันวันเดียวนะครับ เวียดนามนี่ก็ไม่น้อยเลย หนึ่งแสนสี่หมื่น คน ประเทศไทยก็ประมาณ สองหมื่น กว่านะครับถ้าตัวเลขยืนยันตาม ข้อมูล ที่เป็นการ ตรวจหาเชื้อแบบ พี ซี อาร์ นะครับ แล้วก็ผู้เสียชีวิตเมื่อวานนี้ของประเทศไทยเนี่ยก็ถีบตัวเป็นตัวเลขสูงขึ้นกว่าวันก่อนๆอีกแล้วนะครับเมื่อวานนี้หกสิบห้าคนด้วยกันนะครับที่เสียชีวิตแล้วก็ล้วนแล้วแต่เป็นผู้สูงอายุเกือบทั้งหมดเลยครับพ่อแม่น้องครับ จังหวัดอุบลของเรานะครับเมื่อวานนี้ก็หลังจากที่เมื่อ วันอาทิตย์นะครับ ผู้ป่วย หนึ่งพันสองร้อย คนนะครับวันนี้ลดลงเหลือเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับแต่ก็ยังสูงอยู่ ก็ต้องอาศัยความร่วมไม้ร่วมมือจากพ่อแม่พี่น้องกันอีก ทุกครั้งนะครับผมก็คงต้องเน้นย้ำกันทุกครั้งนะครับเรื่องหน้ากากอนามัยและ ล้างมือแล้วก็อยู่ห่าง งดกิจกรรมเสี่ยงนะครับขออย่างเดียวคืองดกิจกรรมเสี่ยงที่สำคัญมากแล้วก็ต้องเฝ้าสังเกตอาการตนเองแล้วก็ระวังระมัดระวังตนเองนะครับถ้าอยู่ในบ้านถ้า รู้ตัวว่ามีอาการแต่ยังไม่ได้ตรวจ เอ ที เค ก็ต้องป้องกันตัวใส่หน้ากากอนามัยแยกตัวการรับประทานอาหารการ หลับการนอนการใช้ห้องน้ำต่างๆก็แยกออกมานะครับเพื่อให้คนในบ้านปลอดภัยไว้ก่อนนะครับเพราะว่าอย่างที่กราบเรียนครับถึงแม้โรคนี้ไม่รุนแรงแต่ถ้าไปอยู่ในคนที่สูงอายุหรือ มีโรคประจำตัวแล้วก็ขาดวัคซีนด้วยเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็น อันตรายรุนแรงถึงกับชีวิตได้เช่นเดียวกันนะครับพ่อแม่น้องครับวันนี้ หมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในวันมะอื่นเด้อพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับ
ผู้ว่าอุบลเป็นห่วงเป็นใยใส่ใจดูแลสุขภาพพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเด้อ ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาทุกคนมาลดกันคนละครึ่งโดยการลดหวานครึ่งหนึ่งลดมันครึ่งหนึ่งลดเข้มครึ่งหนึ่งจากที่เคยกินอยู่ในแต่ละมื้อเป็นประจำเพื่อให้ห่างไกลโรคภัยเงียบเช่นโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงโรคไขมันในเลือดสูงและโรคหัวใจเพื่อสุขภาพที่ดีของพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเด้อ เริ่มได้ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปด้วยความปรารถนาดีจากท่านพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี